สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้โอ๊ตพามาทำแกงป่าปลาทรายนะครับทุกคน นี่เลย ส่วนผสมเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับทุกคน อันนี้โอ๊ตจัดการปลาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อย่างสวยงามเลย มา เรานำน้ำพริกแกงนะครับ ลงมาผัดนะครับ ให้เขาหอมๆนะครับทุกคน ผัดลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่เลยแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ อ่าขยี้พริกแกงเขาสักหน่อยนะครับอืมให้เขาเข้ากันกับน้ำเรานะครับทุกคน ขยี้ลงไปเลย พอเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เติมน้ำไปอีกสักนิดนึง โอ๊ตจะไม่ชอบกินน้ำแห้งๆนะ แต่ถ้าใครชอบแบบแห้งเลยก็แบบคลุกคลิกได้อะไรอย่างเงี้ย โอ๊ตจะชอบแบบมีน้ำคลุกข้าวเนาะ น้ำตาลปี๊บลงไปนิดหน่อยนะครับทุกคน ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลา ผงนัวนะครับ ใส่ลงไป นี่เลย ใส่ลงไปเลยนะครับ ปลาของเรานะครับ สวยงามเลย ตัวพอดีด้วยนะครับ ปลาอันเนี้ย เอ่อ ตอนเขายังไม่สุกอะเรายังเกลี่ยคนได้นะครับ แต่ถ้าเขาสุกอย่าไปแตะเยอะนะทุกคน เพราะเนื้อเขาจะแหลกไม่สวยเลยนะครับทุกคน ใส่ลงไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป นี่เลยนะครับ กระชายนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ มะเขือเปราะนะครับ ตามลงไปเลย สาดลงไปเลยนะครับทุกคน นี่เลย พริกไทยนะครับ พริกไทยของเรา ใส่ลงไปเกลี่ยเบาๆนะทุกคน เนื้อปลาเขา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยุ่ยหรือเละง่ายมาก เราก็ต้องแบบเบาๆเลยนะ คนไม่ได้นะทุกคน ขอบอกเบาๆเลยอะ นี่เลย เราก็ อืม พอเราได้แล้วเราก็โรยใบมะกรูดลงไป อย่าลืมชิมกันนะทุกคน รสชาติได้ไหม โอจะชอบออกแนวเค็มๆนิดหน่อย อืม นี่ชิมสักนิดนึง ถ้าใช่แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยกะเพรานะครับ ความเผ็ดร้อนนะครับ หอมๆนะครับทุกคน อ่ะ พริกซอยสักหน่อยนะครับ เพิ่มความร้อนแรงของแกงป่าของเรา นี่เลย พอกะเพราเราได้ที่แล้วนะครับ ส่งกลิ่นหอมและเห็นไหมปลาเป็นชิ้นๆสวยงามเลยทุกคน เราก็จะมาตักใส่จานกันเลยทุกคน นี่เลย ตักใส่จานลงไปข้าวสวยร้อนๆนี่ใช่เลยนะทุกคน อร่อยเลยทุกคน เมนูนี้ร้านอาหารก็ทำเยอะนะ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันตลอดนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับทุกคน สวัสดีครับ